เดี๋ยวพาไปชมรถอัดใบหน่อย <laughs> โอ้มาไม่ทันสวัสดีครับ ฮะ โทรหายังไงไปเอาอีโลเอาเอาสามเอ็มขึ้นอยู่
มาซ้ายไปไหนเนี่ยพี่ฟ้า
เยอะสองท่อสองห่อจุดท้าย นั่งกอจอ โอ้คือแล้วเร็วแท้
นั่นน่ะ ที่นี่ก็หลง
หลงหยัง
ว่ะหลงทางว่ะ ออกมาแต่เช้าแล้วก็มาหอด
บ่ หลงไปใส่
คุณนี่มาที่หลังมาหอดก่อน
เออหลงไปใส่
บ่รู้เขาจะถามกันอยู่ ย่ามันเขาเป็นคนเยอะ
ว่า นี่ฮะอ่ะเดี๋ยวพามาชมรถอัดไปเขาหน่อยโอ้เสร็จแล้ว เราไม่น่าเราน่าจะไม่ได้ถ่ายฮะเสาเสร็จแล้วโอ้โหผมมาไม่ทันมาสายจะเที่ยงแล้วเนี่ยผมออกมาเลย พอดีทำธุระโอ้เยอะแยะวันนี้ปวดหัวเลย อ่ะเดี๋ยวพาชม สองพี่น้องนะฮะ ที เอส หนึ่งร้อยสิบห้ายังไม่ได้เอาออกมาฮะยังไม่ได้เอาออกมาทำงานกำลังเช็ครถอยู่ว่างั้น นะฮะเพราะว่าแปลงนี้มันอยู่ไกลบ้าน เผื่อรถเป็นอะไรมามันมันจะไอ้นี่ลำบากนะฮะก็เลยไม่ได้เอามาก็เลยเอาคันนี้มาก่อนนะฮะ เดี๋ยวสองคัน รถอัดใบ คัน ที เอส น่าจะเอามาใช้แทนคันนี้นะฮะนี่คันนี้ เพราะว่าคันนี้ สู้ศึกมา หลายปีแล้วฮะตั้งแต่แรกๆเลยคันนี้ นี่คันนี้มาล่าสุดเอ้ยคันนี้มาลอง แล้วก็ล่าสุดเป็น ที เอส หนึ่งร้อยสิบห้า กำลังเช็ครถอยู่ฮะว่าจะเอามาเสียบแทน คันนี้นะฮะ เพราะคันนี้กลัวไม่ไม่ไหว มันเป็น เป็นรถมาใส่เทอร์โบนอก เอ้ยใส่เทอร์โบข้างนอกนะฮะ มันก็เลยอันนี้ ฮะ โอ้โหสงสัยน่าจะฝุ่นเยอะมากเลยนะวันนี้ อยู่กับทีมงานอัดใบครับทีมงานไร่พรเจริญ สองฮะ พรเจริญหนึ่งเขาจะมีรถ รถตัดนะฮะแต่ว่า พรเจริญสองนี่ก็เอารถไปร่วมหนึ่งคันหนึ่งพ่วงนะเป็น เอฟ เอ็ม หนึ่ง เจ คัน กระบะม่วง โคตรเท่เลย สวย โอ้แปลงนี้น่าจะประมาณห้าสิบกว่าไร่ครับเสร็จแล้วนี่ นี่เขาอัดกันแต่เช้าเลยฮะเช้ามืด ประมาณตีสามตีสี่ฮะ ต้องอัดเช้าเช้าหน่อยฮะ เพราะว่าถ้าสายมาใบมันแห้งแล้วมันกรอบแล้วมันอัดลำบาก ว่าอย่างนั้นนะ แต่คันนี้ฟิตเครื่องมาใหม่นะนี่เจ็ดแปดสี่ศูนย์ ฟิตเครื่องมาใหม่แต่ว่าเปลี่ยนท่อออก <laughs> ไปขโมยท่อของ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส มาใส่ อ่ะ เดี๋ยวพาชม ที เอ็ม หน่อยฮะ พี่ใหญ่พี่ใหญ่คันนี้ดูดูแต่ล้อดิฮะ ล้อนี่ก็สุดจัดแล้วนี่เนี่ย ใหญ่มาก ตัวแรงตัวแรง แต่ข้างหน้าไม่มีเวทไม่มีอะไรเลย เพราะว่าคันนี้ส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้งานหนักฮะ ไถก็ไม่ค่อยได้ไถกับเขา กลัวเปื้อน <laughs> อ่ะ โอ้ ขนาดฝุ่นเคอะขนาดนี้ยังหล่อเลย เอ เอ็ม เนี่ย อ๋อทรงมันสวยเนาะ ที เอ็ม เนาะ นี่แหละฮะเขาว่า รุ่นนี้เป็นรุ่นเครื่อง Power Star รุ่นสุดท้ายนะฮะ ก็หลุดจากรุ่นนี้ไปก็จะเป็นเครื่องนิฟแล้วเป็นเครื่องคอมมอนเร็วแล้วฮะ โอ้โหดูเขี้ยวดูฟันมันเนี่ย ดูดิระบบเยอะแยะมากมายฮะ ดู ประเทศนอกเขาไปอัด <laughs> เขาไปอัดหญ้าอัดฟางให้ให้ อัดฟางพวกเลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวเนาะแต่แต่ประเทศไทยเอามาดัดแปลงฮะ เอามาอัดใบอ้อย อัดใบอ้อยกับอัดหญ้านี่มันคนละอย่างกันนะฮะอันนี้ถ้าอัดใบอ้อยนี่พัง พังไว เจ้าของรถต้องซ่อมเป็นด้วยนะเครื่องอัดนี่ไม่งั้นเนี่ยโอ้ใช้งานไม่ได้เลยนะ อู้ชอบล้อมันมากเลย ล้อใหญ่ อะวันนี้มาไม่ทันฮะไม่ได้ดูรถ อัดใบเลยอ่ะ <laughs> อ่ะโอเคฮะเดี๋ยว โอกาสหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ฮะกับทีมงานอัดใบ วันนี้เรามาไม่ทันก็ไม่เป็นไรฮะก็รีวิวให้ดูคร่าวๆชิวๆโอเคฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ